เช้านี้เราก็มาทานข้าวซอยไทยค่ะแต่มาก็ในก็มากินข้าวซอยไทยค่ะ ยันบอนจำจะในก็หัวเด็กก็หากินเนียนที่เลยไว้หัวกินข้าวซอยไทย สุงค่ะสวัสดีค่ะ ไหนๆก็มากินข้าวซอยแถวค่ะว่าเช้านี้นะคะเราก็มาทานข้าวซอยอีกแล้ว วันนี้วันนี้วันนี้เราไม่ได้เรียนเมื่อในแดมไรเฮียนค่ะเนาะก็หนาว่าเดมี่ไว้ก็มาหับกว่า แหล่ตีเจิ้นจอมพุทธาเมืองใต้นี่ค่ะวันนี้นะคะจะมีเพื่อนมารับไปพี่ที่รู้จักกันที่เคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันตอนอยู่ในไทยนะคะเวลามีวัฒนธรรมต่างๆเราก็จะไปด้วยกันตลอดเลยตอนอยู่ประเทศไทยแล้ววันนี้โมก็มาทราบว่าพี่เขาอยู่ที่นี่ก็เลยพี่เขาบอกว่าจะพาไปเที่ยวที่ อะไรนะ มหาวิทยาลัยของพระสงฆ์ ในรัฐฉานค่ะที่นี่ก็จะเป็นที่ใหญ่ที่สุดเลยที่เราจะไปในวันนี้ค่ะ ทานด้วยกันค่ะกินจ้อมกันค่ะ อืม อร่อย รสชาติ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยว คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะ ก็เดี๋ยวเหมือนข้าวซอย ข้าวซอยไทย แต่ว่าเส้นจะเหนียวหนึบหน่อยค่ะ ตอนนี้คือฝนตกมารอพี่มารอพี่เขาด้านหน้านะคะ ฝนตกหนักมาก ที่เราเห็นสีเขียวๆนี่จะเป็นสนามกอล์ฟ สวยมากค่ะ แล้วก็ฝนตกไว้ค่ะ รอมาไปเขามาไปที่เขาที่ในลาน กินข้าวไหนไปก่อน ในวิดีโอในก็เดียนพี่น้องเขาเขามาแหล่ตีสุลามุนินี่ค่ะว่าในก็จะเป็นตีตนตีหัน ว่าในคลิปนี้นะคะโมก็จะพาทุกท่านมาดูมาชม ก็จะพาทุกท่านมาดู เจดีย์สุลามุนิที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งใน ตองจีค่ะ สวยมากหางลีได้ด้วยค่ะเมื่อไกลฝนตกกว่าค่ะนะยันไปเลยเลยย่ำย่ำ เมื่อกี้ฝนตกนะคะทำให้เปียกๆสวยมาก อินอินเนี่ยว่า ฮัลโหล <laughs> นี่ก็เป็นปีพวย ปีพวยและตั้งปีหังค่ะก็
ปีอ่อนเคอ
ปีอ่อนเคอ ออมเคอค่ะฮะอ่อนเคอ
อ่อนเคอ
ต่อปีอ่อนเคอ จะอยู่ในในในค่ะฮะ
คุยคุยดู
อ๋อ บาย
บายบาย
ให้ก็เป็นปีพวยเมื่ออยู่กรุงเทพยามใกล้ๆกว่าๆมามาซ้อมกันค่ะ <laughs> เมื่อเหลียวได้ก็อันกันว่าอยู่เมืองใต้ค่ะก็ ผมขึ้นกว่าค่ะฮะเมืองไทย
อืม ป้อกว่าเลยได้ว่าใครกว่าอยู่เนาะ
ใจค่ะเนาะพี่พ้อยเขาที่อาก่อนเลยมากแกมใจค่ะค่ะเอ๊ะข่อยเกี้ย
เจ้า
<laughs> ค่ะมั่วพี่พ้อยเขาอยู่ตอนตีค่ะว่าอ่ะค่ะไม่ไหวฮู้จักตีตอนตีอ่ะนายค่ะว่าไหน
โอ้ อ่าปีมาอยู่จนที่จะมือเหตุการณ์ลุ่มเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
ใช่ค่ะแล้ว
กันในสุรามณีอ่ะ
สุลามุนี สุลามุนี พี่พ้อยยำหรือยำอยู่กรุงเทพหลายปีค่ะเวอร์เมืองไทยหลายปีค่ะ
เมืองไทยอ่ะสิบปีปลายอยู่นะเว้ยมันต้องหลาย
สิบปีปลาย <laughs> เหมือนกันค่ะว่าไหน
<laughs> มันต้องอ่ะ เออ
พี่พี่สาวเคยอยู่ประเทศไทยสิบกว่าปีเช่นเดียวกันเลย เมื่อในกำลีพี่พ้อยเขาอ่อนมาแหล่ดีนะคะนะป้อมนั้นแต่เต็มไรถึงค่ะ พอมาในวังในก็แต่เลยถอดแคปตินนะคะ ถ้ามาในนี้นะคะคือต้องถอดรองเท้าค่ะ แต่เลยถอดแคปตินตีนะคะเราต้องถอดรองเท้าตรงนี้นะคะ ก่อนเข้ามา พี่พ้อยเดป้อผมค่ะเดป้อปัน
อืมอ่าปอเนาะ
<laughs> สวยงามมากค่ะแล้วก็จะเป็น งานของปันปันป้อ
ปันปอ
อ๋อแล้วก็จะเป็นตั้งในพระ สุรมุนีนะคะนี่ก็จะเป็นด้านในนะคะสวยมากสวยงามมาก เอ๊ ทุกคนที่มาถึงที่นี่นะคะต้องมากราบไหว้ นี่ อืม เอียงค่ะก็ อ๋อ อ๋อ ฮัลโหลดังในก็ตันต้านเพิ่นห้องหยังเปียงเปียงไว้ค่ะเนาะ เรียบเรียบ ว้าว อืมเฮ็ดอืมใครเฮ็ดอ่ะพี่เพิ่น
อะไร
เอียงก็อืมใครเฮ็ดเจ้าค่ะก็เจ้าค่ะมีหลอนนี่ก็คำบ่ซื้อละเฮ็ด
น้องเอดีทำกุยอ่ะ
ใจอ่ะ
อ๋อ
เฮ็ดในโฟนก็ขนาด
เออนั่นยก็เลี้ยงหมูอ่ะ
ในเพจแต่ไปไรค่ะเพราะไปห้วยเขาไปกินก็กกินอะไรอยู่ค่ะ มาแล้วก็ออนมาเลยกาดพักเขียวตอนนี้เราก็พามาดูตลาดที่นี่นะคะ
ตลาดสด
ตลาดสด แต่ก็ตั้งหลายเอาวิพวยวะ
อันนี้มันวายมันวายอ่ะ
มันใครว่าเอาค่ะค่ะอ๋อหมอบ่ซั่นน่ะมันแต่ขึ้นกลางไหนกันค่ะว่าไหน
เออ มัน กลางไหนกลางวันก็ขึ้นกลางวันก็เออกลางวันก็เปิ้นก็กลับมามาต่อถึงห้าโมงนะ
อ๋อ ที่นี่ตลาดนะคะจะเป็นตลาดสดแต่ว่าโอ้อันเปิ้นผุยสีม่วงอันว่างค่ะค่ะ
อ่ะเจ้าอ่ะอ่ะเจ้า
ที่ไหนค่ะค่ะ จะเปิดตั้งแต่ตีสี่เลย
เจ้าให้มัน
แต่ว่าเรามาตอนนี้เป็นเวลา สิบโมง เริ่มไม่ค่อยมีแล้วเขาบอกว่าคนจะเยอะก็ตอนเช้าคนเด่นนำก็กลางในเจ้านะคะวะ
อืม
เปิ้นได้ผุยตั้งแต่เมื่อสี่โมงแห ข้าวในก็ก้นก็เต็มป้อนนำค่ะ โอ้กล้วย ให้มายังจ้า ที่นี่ดอกไม้จะถูกมากเนาะพี่พ้อยเนาะ
ใช่ใช่
ที่ในหมอกป้อแห่เปิ้นยันเบิ่งมาปอกหมอกในหนึ่งกะหนึ่งมัดในหนึ่งเหงว่ะ หนึ่งหลงหนึ่งจ้อย
ที่นี่เป็นป่าหมอกหมดเลย
อ๋อ แถวนี้ก็จะเป็น ตลาด ตลาดดอกไม้ที่นี่จะถูกที่สุดค่ะ ดอกไม้ที่ตองจีนะคะ อย่างเช่น อู้สวยมาก ชมพู่ ชมพู่ป่าแน่เลย <laughs>
เป็นเหมือนนั่น
นี่เป็นยังคะเนาะ
พี่กับพูด ไม่รู้จัก
ยามหาในปอกเนาะ
อ่า มามา
นี่จะเป็น
ต้มต้มอินอิน
เออแจว ผลไม้ที่แพงที่สุดที่เปรี้ยวที่สุด
<laughs> ไม่แพงมั้ง
ไม่แพงเหรอ
ไม่แพง
ทางหนูแพงนะ ลูกละประมาณสองพันหรือพันห้าห้าร้อย
ทำไมทางนั้นแพงจัง
ทางนู้นไม่มี <laughs> ผลไม้ที่เปรี้ยวที่สุด ลูกละหนึ่งพันจัดที่นี่ถ้าเป็นที่น้ำรันจะประประมาณร้อยห้า พันห้าร้อย
เดี๋ยวอะ
ผักกุดเขาให้ในคายแล้ว โอ้ ผักกุด
เอ้ยเอ้ ป้าเขาเลี้ยง
เขาให้ในคายอะเนาะ <laughs> อย่าว่าเป็นโถผู้เนี่ยอ๋อนี่เป็น
เขาเลี้ยง
เขาเรียกเก้งตุ๋ม
เขาเขี้ยว
อ๋อเขาแค่ว่าดอกอ๋อค่ะอย่าว่าเป็นเขาฟื้นโถ
เขาพูดถึง ไอ้ข้าวมันป่าอะไร เอาข้างใน เอานั่น เขาเขี้ยวอ่ะเขาเจี๊ยบ เนี่ยมันเขี้ยวเหรอ เขี้ยวขาว
ขายเอานั่นเดี๋ยวเอาข้างก็เลยอ่ะ
เอาเอาเขาเลี้ยงไอ้ตั้งสุดสุด ก็ไอ้นั่นไข่นะ อ๋อ
<laughs> ลูกเมืองไทยมาเนี่ยเนาะ
อืมตรงนั้นนะ
เออ เป็นอย่างน่าย
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ทำผัดซีอิ๊วไง
ก๋วยเตี๋ยวดอกบัว นี่มาจากไทยเลยที่นี่ของไทยจะเยอะมากเพราะว่า
เส้นใหญ่ซีอิ๊วดอก
อยู่ใกล้ใกล้ไทย <laughs> อ๋อ
เป็นมีวันมาเนี่ย
อ๋อ
สามวัน สามวันหนึ่งปอก
อ๋อสามวันหนึ่งปอกนะคะจะมีสามวันสามวันหนึ่งครั้งวันวันตลาดแบบใหญ่ๆอะไรแบบนี้ทุกคนก็จะมาครบ แต่ว่าเรามาไม่ตรงกับวัน คนเยอะๆที่นี่กล้วยแบบว่าแปลกมากไม่เคยเห็นจะเป็นกล้วยสีแบบนี้เลยนะ ตลาดที่นี่ก็กว้างอยู่ที่ไหนก็กว้างอยู่ฮะเนาะ
จิ้มมือกันหนึ่ง หนึ่งสองห้าเจ็ด เจ็ดมือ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 
วันนี้พี่สาวพามาร้านคาเฟ่น่ารักมากๆ ชื่อว่า The The Fire หรืออะไรนี่แหละ ไม่แน่ใจ ที่นี่จะเป็นสำหรับคนรักน้องหมานะคะ ฮัลโหลลีฮักแกเนาะ
ไทยดี
ว้าย
เลี้ยงหมาด้วย
ฝาไหลฮะน่ะโอ้น่ารักมาก ดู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 
ฮัลโหล
<laughs> อ๋ออีน่ารักจังเลย โอ้ย <laughs> ลีฮักแกเนาะโอ้ตั้งในอีกอ่ะหมาปีพ่ออยากเป็นเจ้าไหนอะเนาะ
เพื่อนตัวใหญ่วิ่งเนี่ย
เออ
Đó,
อะไร
có cái này đó.
ก็มีแต่อยู่
Giờ.
โอ้ลีฮักแก <laughs> มาขังไว้เหรอ
โดนขัง
โดนขัง
ไปเชง
ที่นี่ก็จะมีชื่อว่า The Pie The Pie Cafe The Pie The Pie อะไรนี่แหละ ร้านที่นั่งนะคะ น่ารักมากๆ จะอยากนั่งด้านนอกก็ได้ นั่งนั่งด้านในก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปสั่ง ที่นี่สั่งได้หลายอย่างเลย เค้ก เค้กเพราะนำเนาะก็หน่ะว่านั่นแต่เป็นนันแคม <laughs> เนาะเอาไปเอาเมื่อแบบอินอินเลย <laughs> ที่นี่ก็จะมีของเล่นเด็กให้ด้วย
ที่นี่
น่ารักมาก ร้านที่นี่น่านั่งมากๆค่ะ ที่ไหนคะเนาะหลีนั่งเต้ๆค่ะ อืม
ของหวานน่ะเหรออืมอุ้ยกดลงเลยกดลงเลย
นั่นแหละแต่ละเอาปันน่ะแน่ๆอิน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 
บายบายหรอกบายบาย
อ่ะเฮ้เดี๋ยวบายบายฮัลโหล
บายบา
ลูคิสลูคิส
ย ไอ้คิสคิสก่อนคิสก่อน
คิสอ่าฮัลโหล
จุบส้มไหมถามว่าเป็นไงจุบส้ม
อะไรโอ้ที่คาเฟ่ที่นี่นะคะ จะได้มองจะมองเห็นในตองจีของสวนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะอยู่เขตไหน ที่นะคะเราก็ตีหันในตนตีอีกหนึ่งก็หนอว่า เสียงได้ไม่ตีไรเต็มหูตีลานแต่ก็หังลีเตเตค่ะตั้งในก็ลีอยู่ยาวก็ตั้งนอกก็ตีหันตั้งตนตีจะไหนคะนะ กับป้าป่งกันเนาะอินอินเนาะ เฮ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs>
อ้าวก็แล้วอ่ะนั่นน่ะ
เนี่ย เดี๋ยวนั้นกะ เน่
บายบายอินบายบายลูกบายบาย
บายบาย
นี่บายบายนะ
อินอิน
บายบาย
บา ย
บาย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 
จุ๊บบายบาย
บาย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 
<laughs> ใจยิ่งกว่า <laughs> อ๋อมีพ่อยมาเล่งว่ะมันน่ะ
โอ้จิ๊บจิ๊บ
เจอ <laughs> จิ๊บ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 เขา <laughs> เออเกรงใจจังเลย พามาแล้วก็ต้องมาเลี้ยงอีก